สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูปิ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันในสัปดาห์วิชาดนตรีนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องดนตรีพื้นบ้าน 4 ภาคตอนดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะคะ เราไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าพื้นที่ของทางภาคใต้เนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยจังหวัดอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูพื้นที่ของทางภาคใต้กันค่ะ ภาคใต้เป็นภูมิภาคหนึ่งของประเทศไทย ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมาลายู ขนาบด้วยอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตก ประกอบไปด้วย 14 จังหวัดได้แก่ กระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา พัทลุง ภูเก็ต ยะลา ระนอง สงขลา สตูล และสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือพื้นที่ของทางภาคใต้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปเข้าสู่บทเรียนเรื่องดนตรีพื้นบ้าน 4 ภาคตอนดนตรีพื้นบ้านภาคใต้กันค่ะ ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลักษณะเสียงของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้กันค่ะ ลักษณะเด่นคือ มีความคึกคัก เร้าใจ เพราะเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลง ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี เสียงของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้จะมีความกระชับ เข้มแข็ง ให้ความรู้สึกคึกคัก สนุกสนาน และเร้าใจค่ะ ภาษาและเนื้อหาในบทร้องของเพลงพื้นบ้านภาคใต้ ภาษาที่ใช้ร้องจะเป็นภาษาท้องถิ่นภาคใต้ หรือบางบทเพลงใช้ภาษายาวีหรือภาษามาลายู เนื้อหาในบทเพลงจะเกี่ยวกับการบอกเล่าเรื่องราว การเกี้ยวพาราสี เป็นการขับร้องโต้ตอบกัน เช่น เพลงบอก เพลงนา และเพลงเรือ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องตี ให้เสียงคึกคัก ตื่นเต้น เช่น ทับ รำมะนาลำตัด กลองตุ๊ก หรือกลองชาตรีค่ะ เครื่องตีประกอบจังหวะ เช่น ฆ้องคู่ ฉิ่ง แตร และปี่นอก เป็นเครื่องเป่าดำเนินทำนองค่ะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มีหลายวง แต่ละวงใช้บรรเลงตามโอกาสที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่มักนิยมบรรเลงในงานบุญต่างๆ เช่น วงดนตรีหนังตะลุง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงหนังตะลุง วงดนตรีรองเงง ซึ่งมีไวโอลินและแมนโดลินประกอบ ใช้บรรเลงประกอบการแสดงรองเงง และวงดนตรีโนรา ใช้บรรเลงประกอบการแสดงมโนราค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะคุณครูก็ได้นำวิดีโอตัวอย่างวงดนตรีพื้นบ้านของทางภาคใต้มาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เรามาดูตัวอย่างวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้วงแรกกันค่ะ วงแรก วงดนตรีหนังตะลุง วงดนตรีหนังตะลุงใช้บรรเลงประกอบการแสดงหนังตะลุง เครื่องดนตรีประกอบด้วย ทับ กลอง โหม่ง ฉิ่ง เป็นสำคัญ ส่วนปี่นอกและซอนั้นได้นำมาบรรเลงร่วมกันในภายหลังค่ะ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโดยนำเอาเครื่องดนตรีสากลมาเข้าร่วมบรรเลงด้วย วงดนตรีรองเงง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงรองเงง เครื่องดนตรีวงรองเงงประกอบด้วย ไวโอลิน แอคคอร์เดียน แมนโดลิน รำมะนา และฆ้อง และอาจจะมีเครื่องประกอบจังหวะอื่นๆบรรเลงร่วมด้วยตามความเหมาะสมค่ะ วงดนตรีโนรา วงดนตรีโนราใช้บรรเลงประกอบการแสดงมโนรา เครื่องดนตรีประกอบด้วย กลอง ทับคู่ ฉิ่ง โหม่ง ปี่นอก และแตร ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโดยการนำเอาเครื่องดนตรีสากลเข้ามาร่วมบรรเลงด้วยค่ะ เรามาสรุปเนื้อหาเรื่องดนตรีพื้นบ้านสี่ภาคตอนดนตรีพื้นบ้านภาคใต้กันค่ะ พื้นที่ภาคใต้ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมาลายู ขนาบด้วยอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตก ลักษณะเสียงของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ มีความคึกคักเร้าใจ เพราะเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องตี เสียงของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้จึงมีความกระชับและเข้มแข็ง ภาษาและเนื้อหาในบทร้องของเพลงพื้นบ้านภาคใต้ ภาษาที่ใช้ร้องจะเป็นภาษาท้องถิ่นภาคใต้ หรือบางบทเพลงใช้ภาษายาวี หรือภาษามาลายู เนื้อหาในบทเพลงจะเกี่ยวกับการบอกเล่าเรื่องราว การเกี้ยวพาราสี เป็นการขับร้องโต้ตอบกัน เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ เช่น ทับ รำมนาลำตัด กลองตุก คองคู่ ปี่นอก ฉิ่ง และแตรค่ะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ เช่น วงดนตรีหนังตะลุง วงรองเงง วงดนตรีโนราเป็นต้นค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือดนตรีพื้นบ้านสี่ภาคตอนดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำ1ชิ้นอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ให้นักเรียนอ่านทบทวนใบความรู้วิชาดนตรีเรื่อง ดนตรีพื้นบ้านสี่ภาคตอน ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ จากนั้นให้นักเรียนทำใบงานวิชาดนตรีเรื่อง ดนตรีพื้นบ้านสี่ภาคตอนดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ โดยตอนที่ 1 ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง และตอนที่ 2 จงบอกชื่อเครื่องดนตรีและประเภทของเครื่องดนตรีจากภาพให้ถูกต้องค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนใบความรู้แล้วก็ทำใบงานที่คุณครูให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ